ว้ายลูกหลานไม่ไอ้ว้ายว้ายขอโทษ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 
โอ้ยตาย
เป็นไรน้องลุยว่ะอุตาย
โอ้โอ้ไปแล้วพูโอ้ ยังไงพี่น้องเอ้ยเอาบัดเอายังไง โอ้ยตักไปแล้วดิมันบอก
ป้าเต้นดงดงอันนี้ แต่โคโค่ สบายดีสบายดีตอนแรกป้าลุง ไม่ตุ้ยใส่ อ่าประตูสร้างบดิน อัน
ไปบ้งปลา
เอาปลาอีกแล้ว
ตาตา
โอ้มาแล้ว
ว้าดิตัว
พี่พี่พี่
ครั้งแรกบ่เลยเชิญนะ
ห่านกินเบิด
ครั้งแรกวานเฮ
ห่านกินไหน
ป้าตัว ห่านกับลงกินแบบนี้มันนี่ดิน ปลาดิโต้ได้ไหม
ปฏิโด
ปลาดิโต้ อ๋อชิโต
โอ้โหโอ้โห นี่อ๋อน้ำเดือดเพราะอะไรนี่
เออไม่แน่นี่
น้ำพวกปลาไปแล้ว
ฮึบปั๊มไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไป เอาไว้เอาไว้
โอ้คือว่ามันมันมันบอลลายอยู่ก็ว่าแนวเดียวแท้
อ๋อเธอ
โมเมนต์มันมันให้ขามันออกให้ขา
อืมเฮ้ค่ะ
มันแรงของ
เก็บเก็บไว้นิ้ว
ตอนนี้ปกติแล้วมันออกให้ขา
มันปลายังไง
ปลานะปลาขามัน
ปลากระแลบ
เออ
มันมีดอกปลาของมันไหนมี
ปลายังก่อนเนาะ ถ้ามันใหญ่ที่สิคักปลาเนาะ
แต่มันบ่ใหญ่เนาะ
ชิ้นนะชิ้นหลายปลาปลาน้อย
อืม
เอาปลาปากเด้อมันนี่เด้อ
มันในห้านกินปะเรา
เอาเลย
ปลาปากมันอยู่แถวแคบๆเด้อ
น้ำตื้นนะน้ำตื้น
แม่นอยู่พุ่นพุ่นมองนั่นมันเด็กแน่จังหน่อย
อันนี้ปลา ปลานี่มันมันกลางร้ายนี่นะ ปลากินแหลบนี่
หาปลาอีกแล้วว่าเชอน้องเชอสบายดีนะ โด
อุ้ย
ย
อุ้ยน่ากินพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โด ยเมื่อนี้
วันนี้พักเวียกพักงานพี่น้องเอ้ยอยู่ลูกพ่อครัว
โดยพักเรียกพักงานไม่ได้ไปทางใด เฝ้าลูกเฝ้าเมียเอาวุ่นก็ได้
เบิ่ง เฝ้าลูกเฝ้าเมียมาได้พร้อมกันเลย
เอานี่
โดย
ตะกี้ว่าสิเฝ้าแต่ลูก
ลูกมีท่าทีว่าจะเป็นไข้
คนตั้งใจว่าจะเฝ้าสิเฝ้าแต่ลูก วันนี้ทั้งเมียก็
เมียให้ นักกว่าลูกดิ
เมียแห่งนักลูกบาดนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเลย
นี่ไปกินหลาย
อ๋อ
วันนี้แมงเจอกับลางานทั้งห้านเลยพี่น้องเลย
แมน
มาเฝ้าลานเลยลานก็ให้เอเออยู่
เอ้ย
เพิ่นเจ็บขาปวดขาเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
แมน
สักวัคซีนเอ้า
ยิงจัก
ป๊า
มันไม่ทิ้งเราเทียบนะ
ด คนตึกป่าเฮาก็ไม่ธรรมดาใส่ถุงเท้าลงไปนึง <laughs> ความเราหนาว
กูเด้อกูเด้อแท้เด้อ หาหาเอาปลาปากเด้อมันเด้อ
ลมแห้งขนาดพี่น้องเลย
ปลากินแล้วเบา
ทางไงวะนี่เอ้ยนี่ถือถือคู่ลูกหลับปะ ลิ้นลิ้นเลาะแคมดิ
ไปลูกละไปลิ้นไป โอ้นางเอกน้อยเฮากะ
จับว่าไปไปไป
นางเอกน้อยเฮาพี่น้องเลย
นางเอกน้อยเฮา
ไป
บอกไปยัง
มาพี่มาพี่
ไปยัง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 
ลงลงตมเด้อ
เก็บหอยไว้อันนี้ไปอันนี้เดี๋ยวมาค่ะไป
ปลาปากอยู่แคบๆมาพี่โอ
อืมเดี๋ยวมาค่ะไปได้ พุ่นพุ่นทั้งห่านพุ่นเพราะว่าอืมห่านไล่ไปเด้
น้ำบกไว้ดีเนาะ
อยากลงบอกป้าอยากลงบอก
พี่น้องเลย ลงพอดีเลยจะตะเบินเจอเลย
จะตะเบิน บดินถามมาบุญด้วยจะตะเบินมายังลินแปลว่ายัง
จะเบิ้ลเจอะนี่
มียังจะตะเบินมายังจะตะเบิน
จากแล้วเห็น พอเจ้าไปหายายเพ่นดุพี่น้องเลย
จะตะเบินเลยติ
จะตะเบิ้ลจะตะเบิ้ลเหรอวะจะตะเบิ้ลแจงจะเบิ้ลเจออีมันยังเด้วะ
อืม จากมาอย่างเด้ได้ภาษาแปลกใหม่มาจากตะเบินจะตะเบิน
เห็นเล่าอะไรมานะพี่น้อง
เออได้มานี่คือจะตะเบินบ่
จะเบิ้ลแจงจะเบิ้ลเจอ
ถ้าเป็นลาวเฮาก็ไปไปสิปะจัก
ไปไปไปทางอื่นนะ
เนาะเชอ อืม ไปใส่จะตะเบินไม่ลินน่ะ
เออบนร่องเด้อเหยียบกงแก้วเด้อ
เออไอ้นิวเจ้าย่างรวดไปเจ้าระวังเด้อ
ไปน้ำบุญมาหน่อยไป
ไปไปไปทางนั้นเลยไป
พี่พี่พี่
ตามรังอาบุญไปลูก
พอได้พี่ไปเลย
เอาพี่พี่พี่ลมแน่น
พี่แล้วลง
เฮ้ยเตี่ยเอ้ย
ลงเด้อได้ทางไหน
เออจับจับจับ อืม เอาเอาเอา
ระวังลูกเด้อระวังเด้อ กินแล้วอาบน้ำแล้วนะเจ้าเด้อ
อันนี้มาสิดา โดยไผ่เผาห่านนะดิ
ฮะ
ไผ่เผาห่าน
มาตายเปล่าแน่
พ่อจันเผาห่านปลาดุงเอ้ยให้พ่อจันเผาห่านเพิ่นมาเผาลานกับมาอินเบิดมือเลยมื้อนี้ ไล่มาโลดไล่มาโลดเดี๋ยวมายุ่นทางนี้อีกบาทหนึงป๊อเป็นไฟไป ว้ายลูกหลานไม่ไอ้ ว้ายว้ายขอโทษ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 เอ้
โอ้ยตาย
ยเป็นไรเนาะลุยว่าอุตา
ว้าวโถูกข้าแต่ เดินแบบ <laughs> เกิดอุบัติเหตุเกิดไม่คาดคิด
สบายดีนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแม่ก็ย่างข้างบนลืมเบิ่งลูกพี่น้องเพิ่นลุยขี้ตม
โดย
เพิ่นก็ได้ให้แม่มาเนี่ยโอ้บ่เป็นหยังแม่ก็ได้สิเบิ่ง
ให้แล้วบาดนี้พี่น้องเลย <laughs> เกือบลิ้น
โอ้ยเกิดเหตุไม่คาดคิดดินลง
เกือบ
ดินลมขี้ตม
<laughs>
บ่รู้บอสเจ้าว่าเจ้าอยากลงได้แม่ก็ให้เจ้าลงเลยบ่เป็นหยัง
โดยลงน้ำนิ้วบ่
โอ้ยให้แต่ไปไปเบิ่งไป
ให้ให้แล้ว
เบิ่งนิ้วไป
ไปฉันไป
ไหนแม่ไปล้างเกิบให้กันเด้อ
ฮู้ จะดังเกิดเด้อ
วางนิ้วนั่งไปดูละไปไปไปน้ำบุญไปไปเอาไปน้ำบุญไป เอายาเราไม่ล้างเกิบให้กันเด้อเด้อ
เบิ่งกันเด้อพี่น้องไงเบิ่งกัน
โอ้ยให้แล้วแม่
เกิดเหตุไม่คาดคิดกับน้องลิ้นพี่น้องไงบุ <laughs> คนลิ้น ป่าลูกเห็นละลิ้นมาเปื้อนเบิดลิ้นเลยนี่ผู้เพิ่นยังให้พี่น้องไอ้คำเอลอยู่เนาะตกโคน ที่ห้อยตีนเพิ่นลงพี่น้องไอ้เนาะ <laughs> ถ้าแต่แนมปลา <laughs> ลืมแนมลูกพี่น้อง
แนมปลาลืมแนมลูกเบิ่งแนมของเขาพอดาวุธ
โอ้ย
เอาไปว่าเอาไป
พี่น้องไง
โอ้ยยาดอกสั่ง
ไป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 
ไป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 หิวเอาหิวเอาเจ้าหิวนะอาบุญเด้อ
ผู้เพิ่นยังให้ หิวบ่ หิวบ่ลิ้น
ไม่หิว
บ่หิวเนาะไปซะไป
หิวให้บาทนี่วะ
โอ้ปลาหลายแท้นี่ลิ้นผู้
เราได้งูใหญ่ดิ
ฮะ ฮะ
มาดิ
ไปงูไปชักบ่งูเช่านี่บ่
ว่าประตูว่าพี่
ไปไปไปหาจะเอาบุญมาจะเอาบุญเด้อ
อ่านดิ
ไป
ไปดูมาไว้ลูกมาให้เลยนะ
ให้แล้วพี่น้องเอ้ย
มาได้ยายเราไปเอาไป
อ่า โดยโดยโดย ได้บ่ พี่เด้อพี่เด้อปลาอยู่พี่เด้อ ตาคักปานนี้บ่ได้ปลาแล้ว ตึกปลาเดียวแล้วจ้อย เออห่านก็กินได้พี่น้องพุ่นเนาะ เพราะจึงเบิดทั้งกินหอยทั้งกินปลาห่านกับพี่น้องเลย
ไม่น่านะคือหัวร่มไง
เออ
ห่านงมกัน
เอาพี่ตรงนิ้ว อืม
พ่อเดี๋ยวตอนนี้ออกมาใหญ่แค่นี้นะ
ปลาใหญ่แท้ กูจ้าได้บ่สบายดีแล้วโดย จะเผาหญ้ามองนี่ลูกให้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 เพิ่นมาตึกบอลนี่
นี่นะแม่เป็นไฟนี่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 
ปลามันขึ้นมาเทิงพี่ นี่ไอ้พี่ละขนาดพี่บ่าวพี่พี่นี่เอ้ยพี่โอ้ย พี่ ฮู้
เอาเลย
โอ้ยฮู้
อ๋อบุญกลางเฮเพิ่นยังบ่ได้
<laughs> บ่จัก บ่จักทางไปแล้วลิ้นเนาะผู้ปลาลายซ้ำลิ้นเอ้ย
ไปไปไปตู้ตู้ได้พูดเนี่ยนี่ นี่
ก็นี่เห็นปลาอะไร
อืม
นี่นี่ไปดิแม่เอ้ายังให้บ่เช้ามาดู
เป็นยังห้าอยู่พี่น้องเลย
ยังงกอยู่
<laughs> อู้ยบาปร้านก่อนเนาะ
ยังรวดลงติ
เออเรียบร้อยโอ้ยแตกจวกน้ำเดือดเลยบาทนี่ อ๋อ น้ำเดือดเลยพี่น้อง
พูดพูด
โอ้ยไปลงมาเหยียบแหลูกเด้อ
โอ้ยให้บ่เบิ่งก็ยาดอกกัน บ่เบิ่งดอกอ่ะ
ฮู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วันนี้หาข้าวเหนียวก็บ่เอ้า
เอาเอาเอา หาคักบาทนี่
ไปโดดปะนี่
ตัวใหญ่ซ้ำบ่
ไปมา
อ๋อ
อืม
ใช้ปลาใหญ่บ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ะ
ปลายังอ่ะ
โอ้ เห็ดปั๊มคือตัวใหญ่ เนาะ
พี่น้องเลย บู๊เอ้บู๊เนี่ย
ว้าย
เออขึ้นดิ
ไปฮือกันก็แล่นนะบ่
ไอ้
ผูกผูกเนี่ยแตกรอบรอบมันชามละสลามผูกผูก
ปลาผู้ผู้ผู้พี่น้องเอ้ย โอ
ออกไปแล้วเนี่ยไปไปแล้ว
้
มันออกให้ขาดไปแล้ว
แหขาดพี่น้องเอ้ย
พอมัดนางยางไว้เลย
อ๋อโอ้
พูดพูด
อาโธ แค่นี้แต่น้องตาดำเพิ่นอวยหน้าขึ้นมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อวยหน้าเขาจะ
ว่าเพิ่นตกใจอาบุญห้องใช่พ่อว้าเพิ่นก็เลยตกใจเลยให้เลยวันนี้
มือมันขี้เลยนะมือ
มือเพิ่นก็ชี้เลยวันนี้
แทงเกลือเลยมือ
พี่พี่น้องเอ้ยไปใช้บ่ได้เลยแข็งเลยเลยยืนอยู่ผู้เดียวบัด
ให้เลยเด้อเดี๋ยวงอนแม่
ตามมาสิ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
บ่
จับขา
อืม ไปเบิดบ่
ไปมาแล้ว
ไปไปแล้วมันพานให้มั้น
โอ ยได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยปลาบ่กินหลาย
ดูคุณแม่ดูตุคือยังเต้นโคกอยู่ไปไป
เจ็บนะ
แกขึ้นมาเลยน่ะ อ๋อ
ลูกกบ
บกไว้อีหลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันล่มเนาะ
คุณมามาพี่มาอีกคน
บ่ฮอดอันนี้ซ้ำบ่ฮอดอ่าบ่กุ้มปีซ้ำพี่น้องเอ้ย
เนาะแค่เดียว
บ่ฮอดเดือนอ่ามังกรซ้ำเนาะ
หมดเดือนหนึ่งแล้วโต
อืมฮอดเดือนหนึ่งเดือนสองซ้ำพี่น้องบกแล้ว
มันตื้นนะ
มันตื้นเนาะ
ตื้นต้องจกไม่อะ
แม่น โอ้จกใหม่นี่เลิกในกลุ่มปีซ้ำสิกินปลานี่เนาะ
คุณอันนี้เป็นไฟไปข้างหลังตัวนี้ จุดจวดไปทัดจวดไป
เลย
ไอ้ถ้ารออยู่บาทนี่อ้าว
ไปหาทางแพทย์ทางหมอเพิ่นว่าให้คลำกินเด้อบัดนี้เนาะทาง แม่น้องนิวเพิ่นแม่น้องวินเนอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะให้กินแต่ปลาเนาะอาหารที่มันย่อย ย่อยง่ายเนาะ พวกเนื้อ
เขาหมูเนาะ
เนื้อหมูเนื้อวัวหยังนี่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย คลำกินบัดนี้เอาเมียกระเพาะผัวกับกระเพาะพี่น้องเอ้ย
เขาก็โดน
พอก็โลดบาดนี้
นี่เลยจะได้กระทำน้ำกันก็ได้ได้
แล้วกันเนี่ยกินแบบเดียวกันเลย
อาหารการกินก็จะได้กินง่ายได้พอกินน้ำกัน
แม่ เฮ้ยยังห้าวอยู่บ่น่ะอู้ไปละ พี่น้องเอ้ย พบเจอกันคอยคันมงแรง หนาวพี่น้องเนาะ ลมหนาวแห้งเลย พอยังอีกน้องวินเนอร์สิให้พี่น้องเอ้ย
มาเลยเนาะ เพื่อยัน
<laughs> สักยาเนาะ
ปวดขาคนนี้
โอ
อ๋
้
อที่โต
ฮือจนเมื่อยฮือยังบ่ไปอยู่
โอ้ลูกมาเป็นหลังเลย
ไปไปไป
เออขบมือแล้วขบมือแล้ว
โอ้ใจเย็นแหละพี่น้องเอ้ย
ดีใจน้ำเด้อว่าลูกวันนี้
ดีใจแล้
โอ้แม่ขอโทษเด้อแม่มัวแต่เบิ่งป่าได้แม่ลืมเบิ่งลูกเด้อลูกโอเคปะพาไปเก็บป่าปะ
ว โอ้ย ขอโทษเด้อ โอ
เลยเก็บ้ป่านะ
ยพี่น้องเอ้ยมาเร็วเก็บปลาลิ้นเก็บปลา
มาเก็บไปดู
เก็บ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 
โอ้เอามาเก็บมาเก็บมาเก็บ
ลิ้นเอาตัวใดลิ้นเอาตัวใด
ว้าย
นี่ปลาปากก็มีบ่ดิโอ้บ่ได้ปลาปากอีกตัวดิ <laughs> มันต้องเข้มเข้มอันนั้นได้พี่พี่โอนี่เนาะ
นี่นี่ โมแม่เนาะได้ได้ตัวเดียว
อ๋อมันมันอยู่กลางไหม
ปลาปากได้
นี่ดูนะ
มันอยู่กลาง
เอาปลาปากคะแนนจาก
เอากลางเขายังไม่ต้องตัวกลาง
ปลาปากจากประมาณสองสามตัวก็โอเคแล้วปิ้งเนาะ
อันนี้มีแต่ปลาใช่ไหม
ปลากินแรกพี่น้องเลย
ปลากินเลยมันบ่ได้ดีบ่ได้ชดเนี่ย
แม่น
ปลาปลามันอยากสด
จ้าดุ
มันต้มยัง
เพราะถ้าว่าคือทุกปีแหละพี่น้องเลยเนาะปลาเก็ตแลบนี่ อ่าถ้ามันใหญ่นี่สามสี่ตัวเต็มกระคุนี่พี่น้องเลย
แม่ตัวใหญ่เนาะเก่าเลย
อ่าปีนี้ <laughs> ปีนี้เขาปล่อยซาโพดเนาะ
แต่ปีนี้จังได้ไง
หมอปล่อยลาปล่อย
ปล่อยหล่าโพดได้
อุ้ย
จน มาปล่อยปลาจนน้ำหน้าสิแล้วแหละ
โอ้ ปล่อยแต่ รก
นี่มา
โตเจ็ดปล่อย
ตั้งแต่ฝนตกใหม่พุ่นเนาะ
เออแม่
อืม
นี่
เอาว่าจำนี่ก็ได้
เอาเอาเอา
ลำนาแล้วเราก็จะปล่อย
จะได้เพิ่นก็สิบกปลาละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาใส่ปลาไว้ก็คือสิบ่ใหญ่แล้ว
ป่านี่ เราต้องนั่นได้เนาะ
มีแต่ไปต้มไปลาบกินพี่น้องเอ้ย
ตุ้ยแยะ
มันมีตุ้ยลาบให้อีกแล้ว
ตุ้ยละแกวันนี้หน้าปลาตัวนี้หน่อย
อืม เอาจัก ปลาป่าจักสามตัวหนึ่งก็พอได้
อืมยังไม่ได้จักตัวเลย
มันยังไม่ได้จักตัวพอได้ปิ้ง
ไปลงมือ
แล้วลงมืออีก
ลงมืออีกว่ะ
บ่ได้บัดนี้คือว่าจบ
อืม
ปลาเปล่าได้
พอ
บาทหนึ่งเด้อ
ตัวเลยเนาะ
เออ
ปลาเปล่าได้ตัวเลย
ปลาปากบ่ได้จักตัวเลยพี่บ่าว
เฮ้ยไปทางไหนลูกอย่าลงมา
ป่าป่าอยู่ต้องตึกให้มันในตัวอยู่สองตัว
เออ ไปน้ำตุ้ยไปพาไปแท่นตุ้ยนะ
ตกใจบ่ลิ้นมันนี่บ่ตีบ่ลิ้นตีนี่บ่
ไปลูกเออ
ตีต้มเนาะ
เออลูกลอยได้บ่ตั้มตั้ม
นี่ ตีตบตบตบนี่นี่บอกลิ้นลมบ่นี่
หอยตีนมา
เกิดอุบัติเหตุเกิดไม่คาดคิดอีกแล้วน้องลิ้น
น้องดินตกหนอง
ลิ้นตกน้อง
วุ่นวุ่นวุ่นว้าสลามเต้นลู ลิ้นปลาใหญ่ลิ้น
น้องลิ้นตกโคลนพี่น้องเอ้ยมัวแต่ว่าอยากได้ปลา
มัวแต่รุ่นปลา
เกลือผสมมัวหนางุ้มกี่ต้มพี่น้องเอ้ย
เป็นยังเนาะ เอาไปนั่งเฮาไปหาปลาเนาะเฮาก็เปื้อนเยอะเลยเนาะ
เลย
เย้อยู่ตรงทีมนิ้ววะอยู่ตรงนิ้ววะ ทางไหนไปทางไหน
โอ้ไอ้นี่กับพี่น้องเอ้ยจบจากคืนน้องนี่อาบน้ำแล้วนะน้องนิ้วพันนี่
อาบน้ำเลย
เอ้า
โอ้โหพันแดงลง
<laughs> ยังอันนี้สะบัดไอ้ระบอบานนี่
นี่นี่ต้องหาการงานกัน
อืมนั่งแข้งนั่งแข้ง
อ่าเย้
โอ้ยเกือบสมัวหนางุ้ม <laughs>
หายแม่เลย
เกือบลงประตูเลยกี่เนาะเกือบดีนะลง
เกือบแบบ
ตีแม่กันสั้นแม่จนปิ้น
สี่มือกระเล่เลยแขกกระเล่เลยมือมันกะ ไปพลาดมาเพิ่น
เลย
ผ่านมาว่าเพิ่นเป็นคนใจฮ้อนเด้
แม่น
ไปพลาดมาโย่
หายแม่บัด เออ
ใช้บอลได้เจ้าวะ
โอเคไปคุณไล่เขาไล่ไปทางนั้น
ไปจับไปพี่เด้อพี่น้องเอ้ย
หายโม เออโทษนะ ไอ้เด้อ
ตรงนี้ลองเปียกจะอาบน้ำมาเด้อตรงนี้เด้อปลาขึ้นนะเด้อ บ่หนาวบ่ลูกเอ้ย เอารถมันอยู่แถวตื้นเอารถปลาปากหัน
เอาเลยเอาเลยตู้กันมาแล้ว
ไปเลยฮึบ
จะตะบัน
ฮู้
ตะบันเลย
คือว่าเขาปล่อยหลายโพดว้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่ใหญ่ เพิ่นสิลงแต่ว่าอยู่บ่อนนี่พี่ได
เออเราจะลงเลยพี่แล้ว ได้บ่ได้บ่
โอ้ปลาปากอีกแล้วบ่ ไร
บ่ได้จักโตพี่มาดิ ทางแสลงพี่บอกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปสั่นอยู่หันเด้อ
เออเราทำเนาะ
ให้เจ้าไปลัดอยู่หันเด้อให้เรา
ตู้ถ้าเตรียมตัวแล้วตู้ เราจะได้ไปหัดเตรียมตัว
เดี๋ยวขอยจะไปสั่นอยู่นี่ก่อน
วิ่งรถ จะตะบันจะตะบันเลย
<laughs>
จะตะบันบ่ไหม
เราจะเบิ้ลเจอเราจะเบิ้ลแจ้งว่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
แม่อยากลงว่าบุญลง
ลงวลิน ปีแล้วลินลง
ไปหาบุญไปชันนะ
ปีหน้าจังลงเด้อลินเด้อ
โดย
ยินบ่
เศร้าแล้วบ่โอเคแล้วบ่กับแม่แล้วบ่
โอเคแล้วบ่
เศร้าแล้ว
เช้าแล้วเมื่อกี้นะอารมณ์ให้พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้นี่ให้โอ้
ให้สุดๆเลยเมื่อกี้นี่
ย โอ้เพิ่นตกใจเฮาห้องใช่เพิ่นพร้อมรถ
แม่นแม่น
นั่นเลยโวยวายใช่แม่งอกเลยงอนเลย
<laughs> เฮ้ย
ไปมามามา
โอ้มันอะไรมาเลย
อันนี้นิ้วฉันนะนิ้วฉันชนะนั่น
สันสลามย่องย่องสลามลูกเด้อ อย่าพาอย่าพาอย่าพาให้เพิ่นแก้วตั้งแหก่อน ยู่ยู่ยู่มองนี่เด้อจับตัวนี้ยู่ยู่เออลูกเด้อ อย่าพาอย่าพา เอาเด้อ เอาเลยเลยเลย โอ้โอ้ไปแล้วผู้โอ้ ยังไงพี่น้องเอ้ยเอาบัดเอายังไง โอ้ยตักไปแล้วดิมันบอก มาจากทางไปเลยพี่น้องเลย อ้าว หู หูยหู หลายโพดพี่น้องเลยหู แต่ว่ามันใหญ่เนี่ยสมควรเติบเนาะ มันใหญ่ซื่อๆ
มีแต่ปลากันแล้วแท้นี่บอก
ว้ามันมีแล้วปลาปากนะปลาด้วยค่ะ
มีมากันมันต้มป่านะ
เออ
เออเป็นลาย
มันต้มไม่ป่าเลยนะ
ว้า
ป่านี่มันบริมุน
โอ้ยคุณแม่ผู้ขึ้นขึ้นลงมาได้เหรอพี่น้องเลย
ว้าวเนี่ยจนบึ้ง
หลายลีเมื่อกี้นี่เนาะ
มียังไงนะ
โอ้
โดดดุ่มอยู่
มันน้ำสิบกปลาเลยพี่น้องเอ้ย เว้ยจะโตเลยปากปากดิ
โอ้
เอ้
ได้แต่ปลาเนี่ยปลาเนี่ยปลาขาวมันเนาะ
เออ เออปลาขมันโอ้ปกตินี่ซ้ำพี่ได้พี่น้องพามือพี่
อ๋อนี่เนาะนี่ตัวน้อย
อืม
มึงเนี่ยหัวโผอยู่
กินกัน เนี่ยที่นี่อาท่านแน่รถ
น้อยไม่เยอะนะไหวหน่อยเน่า อ้า หอยเน่า หอยเน่าแล้ว
ปลาปากบ่ได้จะโตเลยมันมันรีเป็นในปลาปากเนาะ
มันเหมือนต้ม
มันต้มเนาะ
อู้นิวสันกวกว่านิวกินี่นิว
มันช้ำน้ำพดพี่น้องเลย
ลายแท้
ปลาปาก
น้ำเดือดข้าน้องเลยเมื่อกี้นี่
เหมือนต้มกัน หัวซักเลยแล้วปะเนี่ย
นี่ปลาเข้าไปปล่อยปลาเข้าไป
ปล่อยตัวหน่อยได้ปล่อยตัวหน่อยเออ
ไปเลย
โอเคคือสิบ่ได้ละบาทเนี่ยพอแล้วพอแล้วพี่น้องเลย
พอแล้วป่ะ พอแล้วสัน
พอแล้ว
พอแล้ว
โอ้ยมันปวดเลย
มันพ้น
เอาอีกบาทหนึ่งบ่
ลบอะไรตัวลบป่าเนาะ
เนาะลองบาทหนึ่งบ่เอาอีกบาทหนึ่งสิเนาะ
เออ
วันนึงวันนึง
อะไรปลาปากปิ้งอยู่นะจะพี่น้องเลย
ให้แมงวินปะ
ให้น้องวิน ให้แม่เพิ่นนี่พี่น้องเนาะ นอลินเนาะ เอ
เออ
อ ปั้นน้ำเดือดเมื่อกี้นี่
บดีเต้นโคบดีให้กว่าปลานั่นปะ
โค ปลาหัวมันใหญ่เนาะ ซ้อนแบบมันใหญ่นี่พี่น้องครับเรือ
ขามันใหญ่ดิ
อันนี้น้ำบ่ทันเพิ่นน้ำอะไร
ถ้าเขาจกไม่ได้จังหาพืชผักมาปลูกนะดินจะได้มาให้อาหารปลา
แม่น มันต้องเลือกบอลหนึ่งแล้วก็บอลนี่ตื้นเนาะให้ขึ้นเพิ่นขึ้นมาเล่น
อืม นี่ได้ไปจกงานได้สาทางนี้เขาก็ปล่อยไว้
อ่าให้เพิ่นออกมาเล่นมันยังเนี่ย
ปีที่เก้าพักเกษตรนี่เต็มเลยปีที่เก้าเลย
แม่นทีนี้บ่ค่อยลายไปได้
แม่นปีนี้บ่มี
ปีนี้มันเป็นยังไง
ไปไปไรทางไหนปะนี่ เอาคู่มาดิเอาคู่มา
ครูมาลินครูมา ครูมาลินครูมาลองเหยียบน้ำนะบัดนี้เด้อ
มามามา ไปอุ้มมา มันเต้นเด้อ
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบบังเลิกฮึบ เอาเลยเอาเลยเลยเลยฮึบฮึบฮึบ เออมันสิไปใช้บาทนี่ นี่แต่ปลากินแหลกคือเก่า
เต้นพ่อป่าดิ
โอ้
เอ้าเว้ยเอ้าดินเร็ว
เอ้า
โอ้ โอ้
เสร็จ ลุ้นลุ้นลุ้นกัน
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยคือเก่าพี่น้องเลย
ว เฮ้ยเฮ้ย
เด้ได้อยู่นะนะแม่นบ่
เออดีเด้
ตัวนึง
ตัวหนึ่งอันนี้พี่น้องเลย
เออนี่นี่แมนแมน
สิ่งที่ต้องการคือตัวนี้เลยพี่น้องเลย
ตัวเดียว ไอ้นี่
เออ
พอแล้ว
จบแล้ว
ทำยาแล้วทำยาเนาะ
อืม
อยู่ไหน
ไม่ได้กิน
อ้าวแม่จิอุ้ม
แม่น
บ่ต้องร้องอีกเลย
ฮะ รออีกวะ
พอชาปลาตอนนั้นลูกปลา
ไปไปไป
พอแล้วลูก
ปลานั้นมันลายเลย
ไปไปอันนี้
เออ
มันอยากจะว่าเอาอีก
เออเอาแต่ปลาปากกันแหละ
ได้ตัวเดียวดิน่ะ
เออ
แล้วลงน้ำลงน้ำไปแล้วแล้วนี่
เอ อ แม่นี่ได้
เฮ้ยปลาตัวเดียวนี่
ยืนยืนยืนกันยืนกันนี่เนี่ยเนี่ยมันลงมาได้อีก นี่
<laughs> อ้าว
ได้ตัวเดียวคโด
อ่าคือว่าเอาตัวนี้เข้ามาคือว่าเต็มคูรถติ
ใหญ่แน่เนาะ
มันไงแน่พี่น้องเอ้ย
ได้หลายบ่ดิ
วันนี้เอามาปล่อยปลาไหม
อ๋อ อืมปล่อยลงไป
ยืนกันยืนกัน
เออพี่น้องเอ้ย
ไปหิวคือผู้ให้ตู้ตู้อยู่นี่จัดการตู้
อืมให้ไปตุ้ยเด้อบาทเลย
ให้แม่อันน้องวินเฮ็ดได้ได มีกุ้งพลอยได้บ่ได้เนาะ
เลย เอามันใหญ่นี่อ๋อทับซีทับซีนี่พี่น้องเอ้ย
พอ ปล่อยบ้านป่ะนี่
เลย
มันน้อยเลยเอ๊ะเอ๊ะเอา
เออตัวชองสำโลนะ
นี่
อย่างเงี้ย
อืม
ป้ากับปล่อยกิน
นี่นี่นี่
กุ้งได้บ่แล้วบ่ได้น้ำบกบ่ได้
อืม
กุ้งกับปลาใหญ่เนาะ
ใช้
น้ำบกจะมาเอากุ้งปลาขอด ปลาขอด
ปลาแตะจุ๊บๆปลาลายบ่ ปลาลาย
มาลายแล้ว
ปลาลาย ดีนะ ประตูจนหัวควันน้องดิน บ่ดินได้ให้ประตูหัวควันบ่
อืม
เบอร์สี่ก็เลยคนนี้มั้ง
กกใช้กกใช้มาแม่จับมาแม่จับมาแม่จับดินมา
เห็นปะ
โอ้คนนี้มันนี่ให้โมมันนี่เนาะ
โอ้ โอ้บดสีหน้าเลยพี่น้องเลย
เออเพิ่นชี้หน้ารถ
เป็นไห้เลย
บอกใช้เกิบนะ
ที่หนักบุบุยางถือเลยไหม
อืม
เยอะให้วะ
มากให้
โอเคเนาะพี่น้องเลย
เนาะ โดย
เออไปไปไป
ไปไปนี่ ไปอันนี้ไป
เออ
ไปพอ
ไปพ่อขึ้นไปเลย
เออ ได้หลายแล้ว
เลย
ได้พูดนึงแล้ว
เอาเอาดูนะ
อ้าวไปไปไปวันนี้
ไปลูกหลานไป
มาให้แม่ตุ้ยเฮ็ดข้าวแรงมานี่
ไปไม่ตุ้ยแล้วลูกเด้อ
มาให้แม
ดอกบ้าบาน
่ เอ้ยนิว ปิ้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นคลำมานี่เนาะเพิ่นคลำอันหยังกับข้าว กินกับข้าว
จริงจริง
อ่าแนวอ่อนๆบาดนี้ว่าซั่นเนาะ
นอน
แนวอ่อนๆลูกให้แม่บ่เมื่อกี้นี่นะ
บ่นอน
บ่ได้ให้บ่ขอโทษแม่รัดนะแม่
โต
เฮ้ยแม่รัดพาลง อ่ะขอโทษไหมขอโทษไหม
เจ็บเด้อ
เด้อไม่กันชันแม่จนมุนกินนี่ โดยเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาเอาลงไปเอาเกือบให้ก่อนยืนถ่า เฮ้ย เออยืนถ่ายแม่เด้อ อ่ะเอ้ยนี่ไปเอาให้เลย โอ้เอาวนไปเลย โอ้ ได้แล้วบ่ได้มาให้น้องในเด้อเกิบมาเด้อ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อนี้ก็อยู่น้ำอาอินเพิ่นเบิดมือเลยเนาะฟังเบิ่งอาการเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยกับน้องวินเพิ่นก็จะให้อยากแอวแน่เพราะเพิ่นปวดขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าโดนจิ้มขาสองข้างเลยเนาะ แล้วก็ เปิดห้านเนาะบ่ได้เปิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยให้พ่อจันเปิดช่วงเช้า พอได้เวลาเพิ่นออกไปแล้วเพิ่นก็ปิดไว้บาดนี้พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็เลย หากับข้าวแรงบาดเนาะ ก็พากันสิเมื่อแหละวันนี้พี่น้องเมื่อหาผ้าตะดำอาบน้ำอาบน้ำก่อนเพราะว่าค่ำแล้วตอนนี้ก็เนาะหามุงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่กบน้องนะลูก เห็นบ่เอามาให้น้องเนี่ยโดยป้าสาราพี่และน้องเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สบายดีป้าลุงบรรสุขุสุคนน้องเสือ มามา สบายดีขอโทษไม่ได้นะลูกขอโทษไม่ได้นะ
เจ้าเจ้าแม่
ขอโทษป้าลุงน้ำ
เจ้าเจ้า
ขอโทษเด้อป้าลุงที่น้องเสือเฮ็ดนิสัยบ่ดี
เจ้าใจ
อนุมือ โดยขอโทษเด้อโดย โอเคไปได้วันนี้สบายดี
สบายดี
โดยหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสาม ตั้มไปบาทนี้ที่เกือบที่เกือบ